ขอบคุณสำหรับคำชมอันนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ เราพยายามสร้างสรรค์ผลงานที่ดีที่สุด ทำงานที่ตัวเองรักนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานได้ดีในทุกๆมุมทุกๆด้านนะครับ ก็ไม่แปลกเลยที่ว่าเราเลยได้ ได้ได้รางวัลต่างๆมาเป็นรางวัลเหล่านี้ก็เป็นเสมือนเป็นเป็นเครื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำน่ะมีคนเห็นคุณค่านะนะครับ ซึ่งก็ถามว่าก็รู้สึกขอบคุณกับสำหรับทุกรางวัลที่ได้มานะครับ เราได้รางวัลมาไม่ต่ำกว่า แปดเก้า ปีนะครับ ทุกๆปี นะครับ แล้วก็รวมถึงผลงานวิชาการต่างๆด้วยในต่างประเทศด้วยนะครับ รางวัลที่ได้จากต่างประเทศด้วย แล้วก็ในเมืองไทยด้วย สำคัญที่สุดนะครับ ทุกรางวัลไม่มีซื้อนะครับ ไม่มีซื้อนะครับ ฝีมือจริงๆ รางวัลบางอย่างซื้อได้ แต่รางวัลบางอย่างซื้อไม่ได้ครับ โดยเฉพาะรางวัลที่มาจากต่างประเทศจะซื้อไม่ได้ครับ ผมก็เห็นคุณค่าของทุกรางวัลเหมือนเหมือนกันหมดครับ